ครับ ก็กราบสวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เฮาสิทำการพิธีบวงสรวงเปิดถ้ำเนาะครับเนาะ โดยการบวงสรวง โดยการทำพิธีของปู่นาคมหาลาภครับ นี่ครับ ถ้ำที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่แหละพี่น้องนี่ มีถ้ำสองถ้ำนี่นำกันครับ เป็นถ้ำสองถ้ำนะครับเนาะ อยู่บ้านโคกจานเฮา อยู่อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ตอนนี้เวลาก็ใกล้เข้ามาทุกขณะทุกขณะแล้วพี่น้อง พี่น้องที่รอถ้าลุ้นหางประทัดก็รอไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิได้แนวทางตัวใดฝากพี่ฝากน้องเฮา
หนองแพง วันนั้นออกเลขที่บ้านจังจังพี่น้อง จังปานเชือกทก
เออ บาดนี่ตกใจเนาะบาด
มื้อนี้ก็สิเชือกทกคอไว้คือกัน โอ้ย ดีหลายอีแม่ ผู้มาถือเก้าอี้มาพร้อม แต่มันบุญหลายสายยาว แม่นหยังล่ะหัวหน้า ฮะ นั่น เป็นจั่งซั้นเด้บัด อยู่ดีๆ ของรักษาเจ้าของเมีย โอ้ย ปีเจ้าของก็บ่เอามานำบัดนี้
ปัดตองแนงตองแนงเยอะ มันเป็นจั่งใด
เออ นั่นเด้ นั่นเด้ หัวหน้า รักษาเมียบ่คุ้ม
ต้องมีค่าไถ่เด้ ค่าไถ่ มีแนวไถ่บ่
ข่าวน้ำกระเทียมค่าไถ่
เออ โอ้ย ดีๆ แม่ เออ เอา ปูสาด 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 สะดุดเงินล้าน ปีหน้ารถใหญ่คือสิเข้าฮอดอยู่ดอก เฮ็ดรอบทางนี่เด้อ ผู้นาคว่า ตีนอ้อมภูมานี่เฮ็ดถนน เข้ามาหานี่โลด รถคือสิแล่นเข้าได้สำบาย ฮะ อย่าฟ้าวลาดเทื่อก็ได้ ขอนำอีพ่อเพิ่นไปเรื่อยๆ ก่อน ขอนำอีพ่อเพิ่นไปเรื่อยๆ ก่อน อ่ะ คือสิเบิดส่ำนี้แล้วเนาะ อ่ะ มา น้องแพนมา ฮะ ใครอยากติดบายศรีปากนาคนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ทำบุญทำกุศลวันนี้ เปิดบายศรีปากนาคให้ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา ครับ ตลอดถึงปู่อนันตนาคราช ปู่ภุชงค์นาคราช นาตนาคราชต่างๆ อำนวยอวยพรชัยให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุง ติดบายศรีตามกำลังศรัทธาเด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคติดไปก่อนแล้ว บายศรี นิดบายศรี วันนี้ขอบคุณนิดบายศรี คุณพ่อสุรศักดิ์ด้วยนะครับ คุณแม่นี้ แม่บาง ขอบคุณทุกท่านด้วยครับ วันนี้มาทำบายศรีสวยๆ ขอบพระคุณพ่อช่างไพรัตน์ ตุธรรม แม่เยาว์ ตุธรรมนะครับ ร้านปั้นหนองเม็ก พี่น้องอยากปั้นปู่องค์ไหนไปติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ ไปบ่หามาบ่ถึงติดต่อน้องแพนก็ได้พี่น้อง อ๋อ ติดต่อน้องแพน
แต่เปิ้ลอยู่นี่ ไผเอาไป
พู้น แต่เปิ้ลอยู่ทางนั้นพู้น วางอยู่เทิงบายศรีนั่น เออ นั่นล่ะ อ่ะ มาแม่น้อย แล้วหรือยัง เออ เออ เอาตามนี้แหละ ที่เหลือไปจัดการ อ่ะ มาก่อนพี่น้องเด้อ ใครอยากจะร่วมติดบายศรีปากนาคนะครับ ขอได้เชิญร่วมด้วยช่วยกันทำบุญครับ เมื่อคืนนี้ปู่นาคหลงหน้าหลงหลังอยู่หุ่น ไปฮอดสามแยกตำรวจ พอไปพุ่นบ้านกกจานอยู่ทางนั้นก็ไปกกจานทางพุ่นด้วย วนหน้าวนหลังอยู่จนน้องแพนได้ไปรับพี่น้อง เคยมาครั้งนั้นน่ะ GPS มันไปตรงปั๊บ เห็นรถนางมิตรอยู่บ้านพอดี แต่เมื่อคืนมาตีฮอดนี่ตี 4 ครึ่งงม พี่น้องบ่จักหม่องไป เพราะว่า GPS มันไปจอดที่หน้า อบต. ผาย้อย มันเป็นสุดจัดปัดอยู่หั่น ไปบ่ถึงแล้วบัดนี้ บ่ ครับ เสร็จจากตรงนี้แล้ว ปู่นาคจะเดินทางไปทำบุญมหากฐินที่ยโสธรพี่น้อง วัดคูเมือง อำเภอมหาชนะชัย ต่ออีกงานหนึ่งพี่น้อง อ่ะ มา สมมติพราหมณ์ อ่ะ เข้ามาก่อน อ่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง คนละบาทคนละเบี้ย วันนี้ทำพิธีเปิดปากถ้ำวัดป่าภูฮวก บ้านโนนกก บ้านโนนกกจาน
จาน
ตำบลผาย้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย พี่น้อง ตกลงอีกแล้วนี่ เบิ่งหมายเลขให้ผู้นั้น หมายเลขหยังนะ
12111
นั่น ที่เป่าอีหลีนี่เลข โอ้ อนุโมทนาสาธุเด้ออีแม่เด้อ อย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออีแม่เด้อ มาทำบุญทำทานติดบายศรีปากนาคเข้าวัดเข้าวากันได้คืน 20 ล้าน 30 ล้านพี่น้อง
อยู่มุมนั่นล่ะ เพิ่นเห็น
อ่ะ ลองประโคมดู สั่นแฮงๆ ดังบ่ ปันเนาะเอาไว้ให้นางนิด ครับ ลำดับต่อไปนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่ทางวัดป่าภูฮวก บ้านวังกกจาน ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ขอกราบเรียนเชิญคุณแก้วกัลยาณีพร้อมสามีมาจุดเทียนชัย เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ทางวัดป่าภู ขอกราบเรียนเชิญครับผม คุณแก้วกัลยาณีพร้อมด้วยสามีครับผม คนละเล่มเลยเด้อ คนละเล่ม คุณพ่ออีกเล่มหนึ่งครับ คุณพ่ออีกเล่มหนึ่ง ครับ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญน้องแพนครับ คุณจิรพร ดวงชัย ขอกราบเรียนเชิญครับ ครับ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณแม่น้อย คุณชริสยา ดวงชัย ขอกราบเรียนเชิญครับ ครับ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณวัชรินทร์ สุธรรมา ขอกราบเรียนเชิญครับ คุณวัชรินทร์ สุธรรมา มาไหมล่ะ มาไหม มีบ่ บ่มา ขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อช่างไพรัตน์ คุณแม่ยาว ตุธรรม เจ้าของร้านปั้นบ้านหนองเม็ก พี่น้อง ขอกราบเรียนเชิญมาจุดเทียนชัยเพื่อเป็นประธาน เป็นพิธีให้แก่ลูกแก่หลานวันนี้ ขอกราบเรียนเชิญครับ คนละเล่มเลยเด้อ ตัวแทนทางทีมพราหมณ์ ขอกราบเรียนเชิญแม่ครูหอมเมือง ไปจุดให้ลูกให้หลานอีก ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญนิดบายศรี เจ้าของบายศรีสวยๆ สนใจติดต่อได้นะพี่น้องเด้อ ต่อไปขอกราบเรียนเชิญช่องสุรศิลป์พารวย ขอกราบเชิญประสุนในจุดธูปเทียนชัยจักเทื่อนี่เนาะ ก็จะเป็นสะพานบุญเลยเนาะ ในระหว่างที่พ่อศิลป์กำลังจุดธูป พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ประกอบตนด้วยเมตตาคุณ มุทิตาคุณ กรุณาธิคุณแก่ฝูงสัตว์ทั้งหลาย และเป็นผู้เป็นใหญ่แก่โลกทั้งสาม ฝูงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอพึ่งใบบุญโพธิสมภารอันกว้างใหญ่ไพศาลของพระองค์ท่าน วันนี้ข้าพระพุทธเจ้าพราหมณ์เทพชยา พุทธธรรมและสมมติพราหมณ์ทั้งหลาย ได้กระทำพิธีอัญเชิญเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้มาสโมสรประชุมกัน ณ สถานที่อันเป็นมงคลแห่งนี้ เนื่องด้วยวันนี้ศรัทธาเจ้าภาพทั้งหลายได้ร่วมกันทำพิธีเปิดปากถ้ำที่วัดป่าภูฮวก ได้ทำพิธีในวันนี้ขอให้พวกข้าพเจ้าจงทำพิธีให้สำเร็จผล สมความมุ่งมา่ปรารถนาโสตถีทั้งหาผู้เบิดทุกตัว จะได้ให้เห็นว่าวันนี้มาทำพิธีเปิดคลังวังบาดาล เปิดคลังภูคลังเขา ได้เลขตัวใดนะพี่น้องเนาะ พี่น้องได้เห็นได้ฮู้ไปนำกัน เต็มคาราเบล พ่อสินคือว่าถืกดีแท้ เอาเด้อพี่น้องเด้อ งวดก่อนปู่นาคไปทำพิธีออกทั้งสองตัวล่างสามตัวบน งวดนี้เบิ่งว่าพี่น้องได้ตัวไหน เอาเห็นพี่น้อง 642 อ้าว 642 นะพี่น้องเด้อ
642
34 พี่น้อง
642 กับ 34 นะครับเด้อพี่น้องเด้อ
642 34 แคปหน้าจอ
เอาพินิจพิจารณาไว้จะเป็นแนวทางให้แก่พี่แก่น้องเฮา 642 กับ 34
34 นะพี่น้องเด้อ
ฟังดีๆ เด้อพี่น้อง
34 พี่น้อง
ก่อนที่การมีการบวงสรวง พ่อสินก็ได้เว้าถึงเลขตัวนี้ครับ 642
เว้ากันอยู่วับวับว่ากันพี่น้อง เว้ากันอยู่มาจริงๆ พี่น้อง
มาอีหลีครับพี่น้อง
42 แม่นบ่
ครับ 642 ครับ
กับ 34
กับ 34
642 กับ 34 เด้อพี่น้องเด้อ เอาถ่าแคปไว้แล้วเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้แล้วพี่น้อง ปู่นาคสิยัดลงกระเป๋าเด้
ให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนเฮาพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเฮาจงร่ำๆ รวยๆ ไปนำกัน
642 กับ 34
ก็อย่าลืมครับพี่น้อง ไปมาไปกลับเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ตรวจหน้าตรวจหลังเอาไว้จะเป็นแนวทางหาโชคหาหมานไปนำกัน ก็สาธุ สาธุ สาธุ ขอให้พี่น้องร่ำๆ รวยๆ ไปนำกันนะครับเด้อ จังใดก็ดีครับพี่น้อง ก็ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามไปนำเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ
เฮ็ดจังใดก็ออกครับพี่น้อง เฮ็ดจังใดก็